คนรัก คนเมตตา มีวาสนา โด
สำหรับคันนี้นะครับ ตู้เก่าเป็น เป็นสิบนิ้วเหมือนกัน แต่ว่าลูกค้ามาอัพนะครับ เปลี่ยนเป็นตู้ใหม่ด้วย แล้วก็ใช้เป็นสิบนิ้วของแฟกนะครับนี่นะครับ แฟกออดิโอนะครับสิบนิ้วเหมือนกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ของเก่าคือแบบสิบนิ้วร้อยห้าหกธรรมดานะครับ แต่ว่ามาเจองานแบรนด์ตัวนี้คุณภาพเสียงบอกได้คำเดียวว่าลั่นแน่นอนครับนี่นะครับ
ตู้สี่ประตู
สี่ประตูครับ
ขยับเบาะไหม
ขยับเบาะนิดนึงครับคันนี้สำหรับคันนี้เพราะซับเรามันใหญ่
อ๋อซับใหญ่
อ่าต้องขยับออกมานะครับ ถ้าซับบางก็ไม่ต้องขยับเบาะนะครับ นี่นะครับสำหรับสี่ประตู
ดูดิเปิดเปิดถอยหลังให้หน่อย อ๋อ
อ่านี่
อ๋อแม่เหล็กเต็มเลยนะ
อ่าแม่เหล็กเต็มครับแม่เหล็ก
เสียงดีไม่ต้องพูดเยอะ
ถูกต้องครับเสียงดีไม่ต้องพูดเยอะครับเจ็บคอครับสำหรับแฟกออดิโอครับสนใจติดต่อได้นะครับกับนิรันดร์คาร์โปรเจกต์นะครับ
ทำอย่างดีเลยนะครับ
สำหรับคันนี้นะครับ อัปเกรดระบบใหม่ด้วยอ่าผมจะเปลี่ยนสายสัญญาณนะครับเป็นสายอย่างดีเลยเป็นสายถักนะครับจากทางร้านเรานะครับสั่งทำพิเศษนะครับสำหรับสายตัวนี้นะครับเป็นหัวกันขาดด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะขันให้ดูนะครับนี่ นี่นะครับ เป็นสายถักนะครับนี่นะครับ สายแข็งสายสัญญาณเสียงกวนนะครับแล้วก็สายเก่านะครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้ นี่คือสายเก่าอ่าทีนี้ลูกค้ามาอัพสัญญาณอัพสายลำโพงใหม่ขึ้นตู้ซับใหม่ คือระบบใหม่ทุกอย่างเลยสำหรับคันนี้นะครับเดี๋ยวเย็นๆเดี๋ยวมาฟังเสียงกันว่าเร้าใจสักขนาดไหนนะครับ ครับ แล้วก็ชุดสายก็รับประกันให้สองปีนะครับ ชุดสาย สำหรับคันนี้นะครับตอนนี้ระบบ ชุดสายตู้ซับพร้อมแล้วนะครับนี่นะครับกำลังเปิดลองอยู่นะครับณตอนนี้ โยกขึ้นไปนะครับขึ้นตู้นะครับสี่ประตูหนึ่งชั่วโมงนะครับ
ชีวิตลูกแย่
นี่นะครับหนึ่งชั่วโมงกว่าๆแล้วก็ระบบสายเปลี่ยนชุดสายใหม่
เลยมาวัดบ้านแค วันนี้
ทั้งคันจะเป็นสายลำโพง
พ่อป่วยช่วยลูกที
แล้วก็สายสัญญาณนะครับทุกอย่างนะครับเปลี่ยนไปหมดคันนี้อัปเกรดสายลำโพงสายสัญญาณฝั่งนี้นะครับจะเป็น
อยากจะมีชื่อเสียงเหมือนเขา
power ขับซับนะครับเป็น สามพันห้าร้อยวัตต์นะครับตัวนี้
ทำงานหลายปี
เป็น เจ็ดเจ็ดดีนะครับ
ยังไม่พ้นจากความ
แล้วก็เปิด
ปวดร้า
หน้าดอกคู่หน้านะครับเป็นแปดนิ้วของโอไลออนนะครับนี่นะครับ
ว พ่อช่วยบรรเทาความทุกข์ในใจ
แล้วก็เป็นแหลม โอไลออนเหมือนกันเป็นูสี่นิ้วนะครับแล้วก็ข้างหลัง
ล กที วอนพ่อป่วยช่วยดล
จะเป็นหกนิ้วไม่ได้เปิดประตูไม่ได้เปิดหน้าดอกนะครับเข้าแทนที่เดิมชุดประตูหลังนะครับ
ให้คนรัก คนเมตตา วาสนา
นี่นะครับเข้าที่เดิมทุกอย่างเลยนะครับ
โด่งดังกับเหมือนสักที
ตัวนี้เป็นเอ่อ ซี เอ็ม หกห้า นะครับข้างหน้าจะเป็น ซี เอ็ม แปดห้า
มี
เป็นโอไลโอไลออนทั้งคันแต่ว่าวันนี้ลูกค้ามาอัปเกรดใหม่
ครอบครัว
เปลี่ยนลำโพง sub
นี้
เป็นยี่ห้อแฟกนะครับแฟกออดิโอนะครับสิบนิ้ว
เป็นสิ่ง
แล้วก็ขึ้นตู้ใหม่หนึ่งใบนะครับบอกได้คำเดียว ว่าแรงเร้าใจและสะใจแน่นอนครับ ของดีไม่ต้องพูดเยอะนะครับแฟกนะครับ แล้วก็ฟรีแฟกด้วยนะครับคันนี้
โอมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรีให้ลูกมีคนรักคนเมตตา ให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงของฟ้าคนรักมากมายโอมให้นากูงามคือดังพระเมนให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ให้ฤทธิ์กูงามดังพระจันทร์ฉายสาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้เมื่อเห็นหน้ากู
เสียงเบสบอกได้คำเดียวว่าเร้าใจ เสียงเบสแน่นๆนะครับนี่นะครับ
วอนพ่อช่วยช่วยดล ให้คนรักคนเมตตามีวาสนาโด่งดังกับเขาสักที ให้มีเงินมีทองมาหล่อเลี้ยงครอบครัววันนี้ฝากชีวิตตัวลูกเป็นศิษย์สา โอมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมให้นากูงามคือดังพระเมรุให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ให้ฤทธิ์กูงามดังพระจันทร์ฉายสาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้เมื่อเห็นหน้ากู สาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้ เมื่อเห็น หน้ากู
ตัวนี้ก็จะเป็นโอไลออนเหมือนกันนะครับ เสียงกลาง